สวัสดีครับแนวทางหุ้นดาวโจนส์สามรัฐประจำวันที่ 11 มกราคม ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่นะครับเข้าไปศึกษากันดูในช่องมีทั้งหมด3คลิป3 EP ใครที่สนใจหวยหุ้นกลางวันนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เข้าไปกดติดตามลิงก์ Facebook ได้เลยนะครับ ผมลงให้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ มาเริ่มในทางวันนี้กันที่เยอรมัน ผลเมื่อวันศุกร์นะฮะ 9 5 3 2 9 สูตรหลักเข้าตัวเจาะ 53 นะครับสูตรรองเข้ารูด 2 แนวทางวันนี้นะครับเด่นตัวแรก 4 ตัวเจาะนะฮะ 40 41 43 45 46 แล้วก็ 47 เด่นอีกตัวนะครับ 3 ตัวเจาะ 31 32 35 37 38 แล้วก็ 39 ครับ ต่อมาอังกฤษครับ ผลเมื่อวันศุกร์ 3 2 6 3 0 เข้ารูด 3 นะฮะ สูตรรองเข้ารูด 0 แนวทางวันนี้นะครับเด่นตัวแรก 9 ตัวเจาะ 91 92 94 95 96 แล้วก็ 98 เด่นอีกตัวครับ 0 ตัวเจาะนะฮะ 01 02 03 07 08 แล้วก็ 09 ครับ ทุกสูตรนะฮะรูดไปก่อนนะครับตัวเจาะก็มาเลือกเอาแล้วแต่ชอบ หรือใครจะเล่นสูตรรองก็ดูใต้คลิปนะครับ ต่อมา รัสเซีย ผลวันศุกร์นะครับ2 4 3 5 2 เข้าตัวเจาะ 4 3 แนวทางวันนี้เด่นตัวแรก 9 ตัวเจาะ 90 91 92 96 97 แล้วก็ 98 เด่นอีกตัวครับ 5 ตัวเจาะ 50 51 53 54 57 58 สุดท้ายดาวโจนส์ ผลเมื่อวันศุกร์ 7 9 7 8 4 เข้าตัวเจาะ 97 นะครับ เข้า 84 ด้วยบนล่างเลย แนวทางวันนี้นะครับ เด่นตัวแรก 1 ตัวเจาะ 10 12 13 14 16 แล้วก็ 19 เด่นอีกตัวครับ 2 ตัวเจาะ 20 23 25 26 27 แล้วก็ 28 ครับ ลองพิจารณาดูนะครับ แนวทางที่ผมให้ไปในนี้ทั้งสูตรหลักและสูตรรอง